สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณปู่ วันนี้เราจะมาทำที่ดักจับฝุ่นนะคะ
อ่า
ทุกคนรู้ คุณปู่รู้ อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง
ก็ดีมากเอาลงมือมีอุปกรณ์หลายอย่างไหนลองทำสิปู่ยังไม่เคยเห็นเลย
โอเคค่ะ ถ้าทุกคนเคยเห็นยังคะ ใครเคยเห็นคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา present อุปกรณ์ที่เราเอามาก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราเอามาก็คือ กระดาษ A4 หรือกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็กรรไกรเอาไว้ตัดค่ะ แล้วก็ เทป ใสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ ไม่เสียเวลานะ โอเค อันนี้นะคะพี่อิงตัดส่วนหนึ่งให้แล้ว มันเป็นรูปภาพเหมือน iPad นั่นแหละค่ะ อย่างแบบส่วนอย่างนี้นะคะ พี่อิงแบบตัดเป็นขอบๆแล้วก็รูๆด้วยแหละค่ะ เพื่อจะเอาใส่เชือกค่ะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราเหลือแค่แปะเทปไว้เนี่ยนี้ค่ะ หุ่นจะได้มาเกาะค่ะ
ถ้าปู่จะเป็นลูกมือให้ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณปู่จะเป็นลูกมือให้
ดีดีมากอ่ะปู่จับให้ไหนเลยทำยังไง
อุ้ย โอเคค่ะ
ไหนเลย
จับแบบแนวนี้แนวนี้แนวนี้
ก็จับงี้หนู อ่า
แนวนี้ อุ้ย
โอ้โหเด็กเดี๋ยวนี้นะ มันทันสมัยจังเลยเออ
ใช่ค่ะมันทันสมัยอะค่ะ เหมือนที่ดับยุงเอามันทำอย่างนี้เอาไว้กัน
จ้า
กลาง โอเค
อ่า เออ
ใช้กรรไกรตัดให้พี่อิงตัดเองนะคะอ๋อคุณปู่ตัดไม่ถนัด
เออ ดีอ่า
โอเค แล้วก็แถวตรงนี้แล้วก็ตัดด้วยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวมันติด เราห้ามให้กาวมาโดนนะคะ มันจะติดค่ะ เราเอาห่างๆได้ค่ะ
อ๋อ
เอาห่างๆได้นะคะ แบบได้เอาห่างๆแบบได้ ห่างๆหน่อยดีกว่า ตัดติดติด ติดติดติด โอเค เว้นไว้ช่องไม่เป็นไร เหลือเยอะ เราต้องห้ามให้มันโดนนะ ให้โดนอย่างอื่นนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะติด เราไว้ห่างๆหรือว่าใกล้ๆติดๆกันก็ได้นะคะ แบบเอาเหมือนที่เอาไว้ดักยุงอ่ะ เหมือนที่ไว้ดักยุง อันนี้คือดักฝุ่น แล้วก็ตัดตรงนี้ด้วย ไม่ต้องหรอกก็ได้ โอเค แล้วอีกเลยอีกขั้นสุดท้าย เดี๋ยวมันจะออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ก็จะมาติดเทปไปด้วย แล้วก็ ทั้งทิ้งไว้สองวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ถ้าวันนี้เราทำอ่ะ แล้วก็วันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดู วันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเสร็จแล้วก็ใช้เชือกนะคะ ใช้สุดท้ายก็คือใช้เชือกมาล้อมอันนี้นะคะ มาล้อมเหมือน iPad เลย <laughs> เอาหน้าตามันออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วใครชอบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ตบมือกันหน่อยตบมือหน่อย
นี่ เดี๋ยวให้มาดูฝุ่นตอนวันอาทิตย์นะคะ ตอนอาทิตย์นี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย